ในโลกที่เรามองหาความเท่าเทียมแต่หลายครั้งสิ่งที่ทำร่วมกันกลับต้องแบกรับผลลัพธ์ที่แตกต่างกันใครบางคนเลือกที่จะแบกรับสิ่งที่ตนเองทำเอาไว้ในขณะที่บางคนเลือกทำเป็นมองไม่เห็นเพราะเป็นทางเลือกที่เบาและสบายตัวกว่าโดยที่ลืมไปว่ายังมีน้ำหนักที่มองไม่เห็นอยู่สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับ FB The Series กับเรื่องเด็กใหม่ซีซั่น2 EP ที่ 1 หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้ง fanpage Facebook และ Instagram ไม่รอช้าเรามาเปิดเรื่องกันที่เด็กใหม่ที่ทุกคนต่างเฝ้ารอคอยเธอกลับมาแนนโนได้มาเยือนโรงเรียนแห่งนี้ณห้องใหม่เธอได้ฝากฝังตัวตามปกติสวัสดีค่ะแนนโนนะคะฝากตัวด้วยอาจารย์กำลังมองหาเก้าอี้ให้เธอนั่งแต่แล้วชายผู้หนึ่งกลับถีบเพื่อนเพื่อให้โต๊ะข้างๆว่างแต่สุดท้ายแนนโนก็ไปนั่งที่อื่นชายผู้นั้นบอกว่านี่เป็นแค่น้ำจิ้มแค่เธอหัวเราะกับมุกของกูก็เป็น first impression ที่ดีเนนโนได้ไปนั่งข้างลูกหมีเนนโนเหลือบมองชายผู้นั้นด้วยความสนใจลูกหมีก็ห้ามปรามนั่นน่ะคือน้านายตัวเก่งประธานโรงเรียนคนต่อไปแต่เนนโนอย่าไปยุ่งเลยเดี๋ยวจะท้องเอาน้านายทำผู้หญิงท้องมาหลายคนแล้วโรงเรียนก็ไม่ว่าอะไรก็แค่ไปเอาเด็กออกน้านายเป็นลูกศิษย์คนโปรดของโรงเรียนนี้ซะด้วยสิถึงแม้ลูกหมีจะห้ามปรามยังไงเนนโนซึ่งไม่รู้จักความกลัวมาตอนพักเที่ยงเธอก็ไปกินข้าวกับน้านายป้อนกันไปป้อนกันมาดูจูจีจนเจ๋งลูกหมีและเพื่อนร่วมห้องอีกหลายๆคนต่างตั้งทฤษฎีว่าคนนี้จะอยู่ได้อีกกี่วันถ้าน้านายเก็บแต้มเมื่อไหร่เนนโนคงเป็นได้แค่ลูกหมางั้นมาพนันกันไหมว่าคนนี้จะอยู่ได้กี่วันลงกัน500ใครชนะเอาทั้งหมดไปเลยเกมล่าแต้ม festival ของน้านายได้เริ่มต้นขึ้นในขณะเดียวกันเจ๋งก็เรียกเก็บเงินเพื่อให้ทุกคนวางพนันว่าเนนโนจะอยู่ได้อีกกี่วันวันที่1น้านายเป็นนักยูโดที่สาวๆต่างกรี๊ดแต่น้านายไม่สนใจใครเลยเพราะมีเนนโนเคียงข้างกายในวันที่2น้านายก็รับบทเป็น brand ambassador ของโรงเรียนเพราะเขาเป็นนักเรียนดีเด่นถึงแม้ช่างภาพจะอ่อยน้านายแต่เขาก็ไม่สนเพราะว่ามีเนนโนเป็นก้างขวางคอในวันที่3การเดิมพันของเจ๋งก็ยังดำเนินต่อไปทุกคนต่างลงขันด้วยความสนุกสนานและในวันนี้เองเนนโนได้เจอกับเพชรหญิงสาวที่ท้องแก่แพ้ท้องอยู่ในห้องน้ำเพชรได้บอกกับนันโนว่าเธอรู้ใช่ไหมว่าทั้งโรงเรียนเดิมพันเรื่องของเธอว่าเธอจะเป็นเหยื่อของน้านายอีกเมื่อไหร่เนนโนเลยถามกับเพชรว่านานเท่าไหร่กว่าเธอจะโดนน้านายเก็บแต้มเพชรก็กล่าวขอโทษเนนโนที่เข้าไปยุ่งเรื่องของเธอเราแค่ไม่อยากให้เธอเป็นเหยื่อแต่เนนโนกลับสวนกลับไปว่าถ้าคิดว่าเธอเป็นเหยื่อเธอเองก็จะเป็นเหยื่อนะเพชรก็หันกลับมาและยิ้มให้สำหรับเนนโน เธอคือผู้ล่าเธอไม่ยอมเป็นเหยื่อใครง่ายๆถ้ามันไม่ได้อยู่ในแผนและวันที่3นี่เองณนายได้รุกเข้าทำเนนโนะเต็มที่เนนโนะก็บอกว่าใจเย็นเรารู้จักกันมานานแค่ไหนแล้วล่ะขอตัวเลขเป๊ะๆนะณนายเหลือบมองนาฬิกาและตอบกลับไปว่า3วัน3ชั่วโมง31นาทีเนนโนะบอกกล่าวว่าเรายังรู้จักกันไม่ดีพอณนายก็เร้าหรือว่าต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่กว่าเราจะรู้จักกันมากพอสำหรับเราแล้วเรารักเนนโนะตั้งแต่แรกเห็นเนนโนะก็ตอบว่าอีก1นาทีเวลาเลยผ่านเนนโนะได้นับถอยหลัง10 9 8 7 6 5 4 3 2 1และแล้วทั้งคู่ก็บวบกันอย่างเมามันเนนโนะก็ service น้านายเต็มที่และแล้วน้านายก็ได้เก็บแต้มเนนโนะซึ่งเป็นสถิติใหม่ของเขาเป็นเวลา3วัน3ชั่วโมง33นาทีเมื่อเนนโนะโดนซิลเจ๋งก็มาเปิดดูต่างที่มีคนถ่ายผลโหวตดูสิว่าใครจะชนะในเกมนี้ระหว่างที่เจ๋งและเพื่อนๆกำลังตรวจสอบผลโหวตกันอย่างสนุกสนานเนนโนะก็โผล่เข้ามาทำอะไรเล่นด้วยสิเพื่อนๆต่างมีสีหน้าเจือนลุกลี้ลุกลนเหมือนถูกจับได้เนนโนะก็ตอบให้ my friend ไม่เห็นต้องอายเลยน่าสนุกดีจะตายเดี๋ยวเนนโนะช่วยดูนะเมื่อตรวจสอบไปสักพักเจ๋งก็เจอกับคนที่ทายถูกตรงเวลาเป๊ะๆ3วัน3ชั่วโมง33นาทีเนนโนะถามกับเจ๋งว่าใครหรอซึ่งชื่อนั้นก็คือเนนโนะเนนโนะได้ถ่ายเวลาตัวเองอย่างเป๊ะๆเนนโนะตบมือด้วยความสะใจไม่ใช่แค่น้านายนะที่เก็บแต้มเป็นเนนโนะก็ล่าเป็นเหมือนกันนะและเธอก็ได้รับเงินมากมายแถมยังเอาเงินจำนวนนั้นไปเยาะเย้ยน้านายอีกหลังจากนั้นร่างกายน้านายก็แปลเปลี่ยนไปจากนักกีฬายูโดชื่อดังแค่ซ้อมกับเจ๋งเขาก็ดูฟอร์มตกดูเหมือนเจ็บท้องน้อยและยังมีอาการอ้วกอาเจียนอยู่บ่อยครั้งในขณะนั้นเนนโนะก็มาอ่อยเขาซึ่งน้านายก็ไม่รอช้ารีบไสคอท่อนล่างก็สิเสียเพื่อยั่วอารมณ์หันเนนโนะกลับหลังถอดกางเกงในให้เพียบพร้อมและบุกเข้าจู่โจมอย่างเร็วไวแต่ทว่าดาบ lightsaber ของเขากลับไม่พังอาจปลุกยังไงมันก็ไม่ยอมตื่นถ้าไม่แข็งขนาดนี้ไว้คราวหลังก็ได้นะเนนโนะพร้อมเสมอคราวหลังเรามาเล่นสนุกกันก็ได้นะนานายที่ดูเสียฟอร์มเลยเดินออกมาจากห้องน้ำทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนนโนะก็เดินตามออกมาด้วยน้ำเสียงที่เศร้าโศกและถามกับน้ำนายว่าเกิดอะไรขึ้นนานายได้บอกเลิกเนนโนะเนนโนะได้แต่น้ำตาคลอและพยายามงอน้านายไม่เอานะไม่เลิกเนนโนะทำอะไรผิดเนนโนะจะปรับตัวน้านายบอกเรามาสิน้านายก็ได้ตอบว่าเนนโนะไม่ทำอะไรผิดหรอกเราแค่ไม่ชอบสายตาเนนโนะตอนนั้นเนนโนะมองเราเหมือนสิ่งของเนนโนะไม่ต้องเข้าใจเราก็ได้เว้ยแต่เราเลิกกันเถอะเนนโนะพยายามงอน้านายน้านายก็ตอบแค่ว่าเนนโนะเราแค่สนุกกันครั้งคราวแบบ win-win ไม่ใช่หรอและน้านายก็หันหลังให้เนนโนะยิ้มเยาะด้วยความสะใจหารู้ไหม การหัวเราะที่หลังของเนนโนะสะใจยิ่งกว่าเธอหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งน้านายก็มึนงงตกใจอะไรนะนายผู้หญิงที่ผ่านมาของน้านายก็ทำแบบนี้ไม่ใช่หรอเนนโนะเห็นว่าน้านายชอบแบบนี้ก็เลยจัดให้เผื่อน้านายจะรู้สึกถึงความเป็นชายขึ้นมาบ้างไงแล้วที่บอกว่าเนนโนะมองน้านายเป็นสิ่งของน้านายก็มองเนนโนะแบบเดียวกันไม่ใช่หรอขอโทษนะแต่เนนโนะไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกบางทีหลังจากนี้น้านายเองแหละที่จะรู้สึกและการเลิกของพวกเขาก็เสร็จสมบูรณ์อย่างสิ้นเชิงเนนโนะก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติเพชรก็มานั่งพูดคุยด้วยเห็นว่าเนนโนะแปลกดีคิดว่าเนนโนะจะเป็นเหมือนผู้หญิงทั่วไปที่น้านายฟันแล้วทิ้งเนนโนะก็ถามกับเพชรกลับว่าเธอรู้สึกยังไงล่ะที่ต้องแบกรับลูกในท้องเพชรก็ตอบตามตรงตอนแรกก็รู้สึกอยากกำจัดแต่เมื่อรู้ว่าอีกฝ่ายไม่รับผิดชอบเธอก็ต้องแบกรับสิ่งที่เธอทำเคยคิดสั้นอยากกินยาขับเลือดแต่กินไปแล้วมันไม่ได้ผลเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ทำอะไรล้มเหลวแล้วดีใจเนนโนะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของมนุษย์จากความคิดของเพชรและอีกส่วนหนึ่งนานายก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆเจ๋งก็ซ้อแซวว่ากระเจียวนายเล็กหรือเปล่าวะนานายก็ตอบด้วยความอกอาวว่าไม่ของกูยังใช้ดีเหมือนเดิมแต่ทว่าเมื่อเขาจ้องมองเจ้าตัวเล็กกลับรู้สึกว่ามันเล็กจริงๆและถึงคราที่นานายจะเก็บแต้มอีกครั้งการเล้าโลมเป็นไปอย่างเมามันแต่เมื่อเขาถอดเสื้อฝ่ายหญิงกลับกรีดร้องดังและวิ่งหนีออกมาลูกหมีรับไม่ได้กับสิ่งที่นายเป็นนายเองก็ตกใจเมื่อเห็นท้องตัวเองมีรอยแตกและมีพุงพุ้ยออกมาเขาละอายกับหุ่นที่มีขนาดอยู่ในบ้านก็ใส่เสื้อกันหนาวกินอาหารก็ไม่ลงรสชาติมันเหม็นเหมือนจะอ้วกทั้งที่แม่ทำของโปรดมาให้และข่าวลือเรื่องน้านายก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่วโรงเรียนอาการของเขาแค่ได้กลิ่นอาหารก็แทบจะอ้วกเจ๋งก็แปลกใจว่าแกเป็นอะไรวะไม่สบายหรือเปล่าน้านายก็ตอบว่าอย่ามายุ่งเรื่องของกูอย่ามาสนพุงของน้านายเริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆขณะมาถ่ายรูปเขายังใส่ชุดแจ็คเก็ตและยังไม่มั่นใจเมื่อต้องถ่ายเอียงข้างและแล้วช่างภาพคนนี้ก็อ่อยน้านายตามเคยน้านายจึงไม่รอช้ารีบไปซัดเธอที่ห้องล้างฟิล์มแต่แล้วเขาก็พลาดท่าไปกดสวิตช์เปิดไฟเข้าฝ่ายหญิงเมื่อได้เห็นพุงของน้านายก็กรีดร้องออกมาและวิ่งหนีเขาพลาดผู้หญิงไป2คนแล้วจากสภาวะร่างกายที่เปลี่ยนไปเลยต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลจากการอัลตราซาวด์หมอก็ไต่ถามน้านายว่าคุณเคยแปลงเพศหรือเป็นผู้ชายข้ามเพศหรือเปล่าน้านายก็ตอบว่าเปล่ากูเป็นผู้ชายนะเว้ยหมอได้บอกให้น้านายมองที่จอคุณกำลังท้องน้านายก็ตกใจจะเป็นไปได้ยังไงหมอก็แปลกใจเหมือนกันผมว่าคุณเป็นเคสที่น่าสนใจมากบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่มีสองเพศในร่างกายเดียวถ้าไม่เชื่อจะลองให้โรงพยาบาลอื่นตรวจก็ได้คุณมีลูกผู้หญิงนะน้านายเมื่อได้ทราบข่าวร้ายก็พะว้าพะวงแถมที่โรงเรียนก็ยังนินทาเรื่องเขาแบบเผาขนจนเขาทนไม่ได้เลยได้วิ่งหนีออกไปจากห้องเจ๋งก็ไปได้ถามว่าแกเป็นอะไร เขาพูดเรื่องมึงกูแค่ไปฟังถ้าไม่อยากให้กูไปฟังจากคนอื่นมึงก็บอกกูสิมึงเป็นโรคอะไรจะได้หาวิธีการรักษากูพอรู้จักคลินิกกามโรคอยู่นะนายก็ตะบะแตกกูไม่ได้เป็นโรคเหี้ยอะไรทั้งนั้นอ่ะกูแค่ท้องเว้ยและเนโนะก็เรียกน้านายยิ้มให้กล้องหน่อยสิประโยคเมื่อกี้เนโนะได้เก็บภาพเอาไว้ซึ่งคลิปนั้นก็ว่อนไปทั่วโลกโซเชียลทุกคนต่างหาว่าน้านายบ้าไม่ก็วิกลจริตจนไปที่ฮือฮาไปทั่วโรงเรียนภาพพจน์ของน้านายเริ่มถดถอยจนเขาถูกปลดออกจากการลงเลือกตั้งประธานนักเรียนน้านายกลับบ้านมาท่องโลกโซเชียลปรากฏว่าข่าวกระซิบของเขามันดังว่อนไปหมดทุกคอมเมนต์เต็มไปด้วยสาวๆที่เขาเคยฟันต่างมีคำด่าทอและย่ำยีเพราะตอนนี้นานายกำลังประสบกับความรู้สึกของผู้หญิงที่เขาเคยฟันมีทั้งสาวที่เขาเคยให้กินยาขับเลือดผู้หญิงบางคนนานายก็เคยพาไปทำแท้งทุกคนต่างตอกย้ำซ้ำเติมกับสิ่งที่เขาเป็นรวมถึงคนสุดท้ายเนนโนะมากล่าวยินดีสำหรับลูกสาวก่อนจะจากไปทำให้น้านายนั้นแทบจะบ้าคลั่งเขาโดนเหยียดหยามและรังเกียจจากสาวๆทั่วทั้งโรงเรียนแต้มที่เขาสะสมมาทั้งชีวิตกลับมากลายเป็นเครื่องตอกย้ำทำให้เขาเจ็บหนักมากกว่าเดิมน้านายมาที่โรงเรียนเพื่อเก็บหนังสือและรีบจะวิ่งหนีออกไปเนนโนะก็ทักว่านายหญิงนะเนนโนะไม่ได้รังเกียจน้านายหรอกแต่คนอื่นไม่แน่นะน้านายกลับบ้านมาด้วยความโศกเศร้ามองดูเกียรติยศมากมายที่เขาได้สรรสร้างตอนนี้มันสูญสลายกลายเป็นควันและแล้วพ่อก็มาเคาะประตูมึงเป็นอะไรของมึงวะน้านายกูได้เห็นในเน็ตว่ามึงท้องมึงไปทำเหี้ยอะไรมานี่มึงเป็นผู้ชายแบบไหนวะถึงท้องมาได้ตอบมาดิน้านายรีบเปิดประตูเพื่อเผชิญหน้ากับพ่อพ่อรู้สึกละอายใจแกทำให้ฉันป่นปี้รู้ไหมว่ากูต้องเสียหน้าเสียเงินมาเท่าไหร่คอยตามเช็ดสิ่งที่มึงทำสรรสร้างแต่เรื่องมึงเอาเงินไปนะเลยรีบไปจัดการเรื่องของมึงนานายที่โมโหจัดเลยด่าทอพ่อขึ้นมาแล้วที่พ่อล่ะทำเลขาท้องและให้เขาไปทำแท้งกูยังไม่พูดอะไรเลยแต่ท้ายที่สุดนานายก็เดินไล่ออกจากบ้านพร้อมเงินจำนวนหนึ่งได้แต่ซอซัสโซเซมาหาห้องพักดำรงชีวิตด้วยข้าวกล่องที่ได้กลิ่นก็แทบจะอ้วกท้องก็โตขึ้นทุกวันจนท้ายที่สุดเขากลั้นใจกินยาขับเพื่อเอาเด็กออกมาแต่กินไปแล้วเม็ดหนึ่งเขาก็ต้องเจอกับความทุรนทุรายกับความเจ็บปวดอ้วกออกมาเป็นเลือดแต่ถึงกระนั้นเขายังกินมันต่อไปในปริมาณที่มากขึ้นนั่นทำให้ร่างกายของเขาทุรนทุรายปวดแสบปวดร้อนอย่างร่างกายจะระเบิดเลือดถูกขับออกมามากมายทั้งจากอ้วกและดวงตาและน้านายก็สลบไปด้วยฤทธิ์ของยาขับที่ขับเลือดออกมาอย่างมหาศาลแต่แล้วมันก็ยังไม่เอาชีวิตเข้าไปน้านายตื่นขึ้นมาด้วยความผิดหวังเพราะท้องยังโป่งปองเขาเลยตัดสินใจหยิบมีดขึ้นมาเพื่อจัดการท้องของเขาซะแต่แล้วจังหวะนั้นเองกลับมีเสียงกระดิ่งดังออกมาจากหน้าห้องมาช่วยชีวิตเมื่อเขาเปิดประตูออกมาเห็นแค่ผู้หญิงใส่ชุดนักเรียนที่เดินจากไป และที่รองเท้าของเขากลับมีโน้ตทิ้งเอาไว้อยู่มีใจความว่ารู้ไหมทำไมถึงท้องก็ก่อนท้องเอากับใครเป็นคนสุดท้ายล่ะซึ่งนั่นก็คือเนนโนะนายเลยปลอมตัวเพื่อดักเจอกับเนนโนะถึงจะปลอมตัวมากแค่ไหนเนนโนะก็จำได้นานายขอร้องอ้อนวอนเนนโนะก็ตอบแค่ว่าเราแค่สนุกกันเป็นครั้งคราวแบบ win-win ไม่ใช่หรอนั่นคือประโยคน้านายเคยบอกกับเธอซึ่งเนนโนะก็ไม่ได้สนใจน้านายแต่อย่างใดทิ้งให้น้านายผิดหวังเดินกลับห้องด้วยความอดอาลัยตายอยากและแล้วเขาก็ได้เจอกับเพชรที่ท้องโตไม่ต่างกับเขานานายรีบกล่าวขอโทษเขาสำนึกผิดทุกอย่างแล้วที่เขาเคยทำตอนนี้เขารู้แล้วว่าผู้หญิงที่เขาทำให้ลำบากมันเป็นยังไงแต่เพชรก็ตอบว่าไม่เป็นไรเรื่องมันนานมาแล้วเราไม่ได้โกรธอะไรนะนายหรอกนะเราพอใจในสิ่งที่ตนมีและเราก็ยินดีที่เป็นแบบนี้เพชรได้จับมือน้านายเพื่อให้กำลังใจน้านายก็สวมกอดเธอแต่แล้วถึงน้านายจะรู้สึกผิดตอนนี้มันก็สายไปเพชรทำได้แค่จากลาเพราะเธอถึงกำหนดที่จะต้องคลอดลูกสักทีการกำเนิดบุตรสำหรับเธอนั้นมันเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ถึงแม้บุตรผู้นี้จะไม่มีพ่อเพชรก็ยินดีที่จะเลี้ยงดูและรักลูกผู้บังเกิดเกล้าอย่างเต็มเปี่ยมหัวใจต่างจากนั้นนายที่เขาตัดสินใจเอาเด็กออกหมอได้วางยาเขาแต่ทว่าในระหว่างที่เขาสลึมสลืออยู่นั้นแนนโนกลับพอมาและจัดการทุกอย่างให้น้านายเมื่อเขาฟื้นจากยาสลบน้านายตื่นขึ้นพร้อมคุณหมอที่อุ้มลูกสาวของเขามาให้น้านายก็ตกใจผมให้เอาเด็กออกแล้วนี่จะเป็นลูกผมได้ยังไงอายุครรภ์มันยังไม่ถึงหมอก็บอกว่าลูกแข็งแรงดีแสดงว่าอายุครรภ์ถึงแล้วถ้าคุณอยากปลิดชีวิตเขามันก็เรื่องของคุณนานายพาลูกสาวกลับบ้านด้วยความมึนงงเสียเงินให้ทำแท้งกลับมาต้องเลี้ยงดูลูกสาวเขาเลยลุกขึ้นมาเพื่อจะบีบคอเด็กน้อยแววตาที่ใสซื่อที่จ้องมองมาที่เขาทำให้เขาไม่กล้าที่จะปิดชีวิตน้อยๆที่เขาอุตส่าห์อุ้มท้องมานานนานายรู้สึกรักเด็กคนนี้เลยอุ้มขึ้นมาอ้อมกอดด้วยความอาลัยรักนานายให้ลูกสาวดื่มนมจากเต้าถึงจะรู้ว่ามันไม่มีและแล้วก็มีคนมาเคาะประตูนานายเปิดประตูออกมาเห็นว่าเนนโนะมาเยี่ยมลูกสาวน่ารักน่าชังจังเลยนะนานายก็กล่าวขอโทษเนนโนะเราขอโทษทุกสิ่งที่ทำมาเราขอโอกาสอีกครั้งได้ไหมกลับมาอยู่กับเราเถอะเนนโนะก็ตอบว่าไม่เธอมาแค่เยี่ยมเอานี่ของฝากและปิดประตูทิ้งให้นานายต้องผิดหวังต่อไปแต่แล้วเมื่อเนนโนะจะจากลากลับมีรูปภาพวางทิ้งเอาไว้บนพื้นซึ่งนั่นก็เป็นรูปของเธอที่โดนแอบถ่ายแถมยังมีสีวาดใบหน้าแต่งเติมด้วยความสะใจและนั่นไม่ใช่แค่รูปเดียวมันยังมีรูปมากมายเต็มพื้นเนนโนะตามรูปเหล่านั้นไปและภาพสุดท้ายที่เธอได้เห็นคือภาพเมื่อกี้ที่เธอคุยกับน้านายแสดงว่ามีคนแอบถ่ายเธอตั้งแต่เธอเข้ามาในโรงเรียนใหม่แล้วก็มีประโยคถูกเขียนเอาไว้บนผนัง See you soon เดี๋ยวเจอกันและ EP ที่ 1 ก็ได้จบลงเช่นเคยหากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย